สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาดูตัวอย่างว่า แปลงนาที่ตัดใบข้าวหรือทำสาวข้าวที่ไม่มีน้ำนี่เพื่อนนะคะเขาก็ตัดอยู่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นสักประมาณวันที่2นะคะ ที่เขาตัดนะคะ เดี๋ยวครูทิมจะพาเพื่อนๆมาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่า เขาอาจจะเป็นการตัดเพื่อรอน้ำฟ้าน้ำฝนนะคะเพื่อนเพราะว่าช่วงที่ครูทิมถ่ายคลิปนี่ก็เป็นต้นเดือนสิงหาคมนะคะ ก็จะมีฝนมา เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ แต่ว่าที่นาเขาเป็นที่ดอนเพื่อนติดถนนนะคะ แต่ว่าพอถึงเวลาเขาก็ตัดนะคะเพื่อนก็ตัดนะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะดูได้ก็แล้วกันนะคะเพื่อนเดี๋ยวครูทิมจะพาเพื่อนๆมาดู หลังจากนี้นะคะหลังจากระยะเวลานี้ว่า หลังจากที่มีน้ำ หรือไม่มีน้ำหรือฝนตกไม่น้ำขังเนี่ย อาการเขาจะเป็นยังไงนะคะ เพื่อที่จะเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆท่านนะคะที่ จะลองทำดูนะคะ ด้วยเหตุและปัจจัยอย่างที่ครูทิมบอกก่อนหน้านะคะ ว่าเหตุและปัจจัยของ แปลงนาของแต่ละที่มันต่างกันนะคะเพื่อนต่างกันนะคะ บางทีมันก็เป็นเหตุและปัจจัยที่มัน เขาเรียกว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นั้นเพื่อน คือหมายความว่า ถ้ารอให้มีน้ำแล้วมาตัดมาทำเนี่ยมันก็จะไม่ทันเวลานะคะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี่ครูทิมเคยบอกเล่าให้กับเพื่อนๆฟังแล้วว่า ระยะเวลาที่เหมาะในการที่เราจะตัดใบข้าวคือประมาณนี้แหละนะคะเพื่อนประมาณปลายกรกฎานะคะต้นสิงหานะคะ อันนี้ก็คือต้นสิงหาเนี่ยเขาตัดแล้วนะคะ ก็คือแปลงอื่นเขาตัดกัน มาเยอะแล้วนะคะเพื่อนงั้นแปลงนี้ไม่มีน้ำเขาก็ต้องตัดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวครูทิมจะพาเพื่อนมาอัปเดตนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะว่า อาการเขาเป็นยังไงนะคะ มันเป็นที่นาที่เป็นที่ดอนนะคะหลีก อันนี้ก็ตัดได้ประมาณวันสองวันนะคะ วันสองวัน ถ้าดูหญ้าเขาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะเพื่อน เพราะฉะนั้นการตัดของเขาก็ นั่นแหละนะคะ ก็คือนอกจากกำจัดวัชพืชแล้วนะคะ ก็คือเป็นการ ทำสาวข้าวใหม่นะคะ ทำสาวข้าวใหม่ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะการทำนา นะคะ นาหวานนะคะ ค่ะทีนี้ครูทิมก็มาอัปเดตอีกนะคะ หลังจากที่เราถ่ายไปนับได้ก็คือวันนี้วันที่6นะคะแสดงว่า เขาก็จะตัดหญ้ามาได้ จากวันนั้นประมาณ2วันเนาะอันนี้ก็แสดงว่าประมาณ 6-7 วันนะคะที่เขาตัดหญ้าไปได้นะคะ ก็มาอัปเดตเพื่อนดูว่า ฝนก็ครึ้มอยู่นะคะเพื่อนแต่ยังไม่ตกนะคะเพราะข้าวก็จะงอก แต่กอได้ประมาณนี้น้ำยังไม่มีนะคะ1อาทิตย์ผ่านไปแต่ข้าวมีขึ้นมาแต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับแปลงที่มีน้ำนะคะเขาก็ยังไม่เกิดงอกเยอะเท่าไหร่เพื่อนนะคะ แต่หญ้าก็ตายอยู่นะคะทั้งหญ้าหรือว่า ต้นข้าวที่เขายังเล็กนั้นเพื่อนเขาก็ตายไปเนาะ พันต้นที่พร้อมที่จะเติบโตก็พร้อมที่จะรองรับปุ๋ยอะไรก็ว่าไปนะคะที่สำคัญก็คือรอน้ำนี่แหละเพื่อนนะคะ แต่ว่าก็งอกขึ้นเยอะแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูนะคะ เขาก็ได้ผลอยู่นะคะเพื่อนคืออย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าเรา รอน้ำฟ้าน้ำฝนนะคะ ระยะเวลามันก็จะช้าไปอีก นะคะ เราก็ตัดสินใจตัด ก็งอกหญ้าก็ยังไม่มีน้ำขังก็เป็นเรื่องธรรมดาเพื่อน อันที่นาแปลงนี้ ก็พอได้นะคะพอได้ แต่ถ้าช่วงนี้ฝนตก นะคะหญ้าก็น่าจะขึ้นไม่ได้หรือขึ้นก็ขึ้นน้อยนะเพื่อน คือเขาก็ตัดถูกช่วงจังหวะอยู่นะคะ พร้อมๆเพื่อนนะคะเพื่อน นี่นะคะ ก็มีน้ำบ้างอาจจะฝนลงนิดๆหน่อยๆแต่ยัง ไม่เยอะนะคะเพื่อนยังไม่เยอะ อันนี้ยิ่งอยู่ที่ดอนมากนะคะ อยู่ที่ดอนมากๆเลยนะคะก็ยังมี ข้าวแตกกอ นะคะข้าวก็จะแตกกอหญ้าก็จะขึ้นบ้างแต่ว่าที่สำคัญคือ การทำตัดใบข้าวก็คือข้าวแตกกอแหละเพื่อน ก็พาเพื่อนๆมาดูลักษณะตัวอย่างอีกแปลงหนึ่งนะคะเผื่อหลายท่านที่มีนาเป็นที่ดอนแบบนี้นะคะก็ ให้มาดูว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะคะเพื่อนสามารถที่จะตัดได้นะ ค่ะทีนี้ก็มาอัปเดตรอบที่3นะคะเพื่อนก็คือข้าวที่เราตัดไปเกือบ2อาทิตย์นะคะเห็นว่ามีฝนตกครูทิมก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้าวที่เขาตัดนี่จะประมาณ 12-13 วันนะเพื่อน ก็คือเกือบ2อาทิตย์นะคะ เริ่มมีน้ำ เริ่มมีน้ำข้าวก็ ขึ้นละนะคะแต่กอขึ้นละทีนี้เขาคงจะเร่งปุ๋ยนะเพื่อน ก็คือว่าโอเคเลยนะคะแต่ว่าแปลงนี้ยังน้ำยังไม่ถึงนะคะ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะเขาอยู่ที่ดอนนะคะเพื่อน ที่ดอนแล้วไม่มีแหล่งน้ำแบบไหลผ่านอะไรเงี้ยเขารอแต่น้ำฟ้าน้ำฝน เพราะฉะนั้นพอตัดไปแล้วนะคะ ก็จะมีหญ้าแซมขึ้นนะเพราะว่ามันไม่มีน้ำขัง นะ เพราะถ้าฝนตกเร่งมาอีก ประมาณสิงหาเนาะนะคะ สิงหาไปนี่แหละนะคะต้นสิงหาไปเนี่ยก็จะเริ่มมีฝนเร่งนะคะแล้วก็เขาก็ใช้การหว่านปุ๋ยนะคะ ข้าวที่แตกกอก็อาจจะขึ้น แซงหญ้าได้นะแต่ก็ถือว่าเป็นแปลงที่ โอเคนะคะเพื่อน นี่เกือบ2 อาทิตย์นะคะ ไม่มีน้ำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะเพื่อน ส่วนแปลงที่พอมีน้ำบ้าง ก็จะพอได้ นี่พามาดูรอบอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อน ก็หญ้าก็ขึ้นนะคะ แต่ว่าภายใต้ความจำกัดในเรื่องของสภาวะ ภูมิประเทศ ของแปลงนานะคะ เขาได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะเพื่อนอันนี้มีน้ำขังแล้วนะคะ อาจจะหว่านปุ๋ยโรยปุ๋ยก็ได้เลยนะคะ เพื่อให้ ข้าวนี่นะคะ แตกกอขึ้นเร็วกว่าหญ้านะก็จะสำเร็จนะส่วนแปลงนี้ก็อาจจะยังไม่ ได้ผลเท่าไหร่นะต้องรอน้ำฟ้าน้ำฝนนะคะ พาเดินดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้มีน้ำแล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะ ถ้ามีน้ำเนี่ยเราไม่ห่วงนะคะ คือถ้าเราจะ หว่านปุ๋ยหว่านอะไรเร่ง ก็ได้เลยนะคะ เร่งก็ได้เลยถ้าอย่างเงี้ยเหมาะนะคะเพื่อน แปลงนี้ไม่มีน้ำก็ ต้นข้าวก็ขึ้นแซงอยู่นะคะ ได้นะคะเพื่อนได้ จากต้นคลิปเนี่ยมันจะไม่มีเลยใช่ไหมคะน้ำไม่มีแห้งนะคะ แสดงว่า เจ้าของที่นาเขาก็วางแผนได้โอเคอยู่นะคะเพื่อน ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะคะอีกลักษณะแปลงหนึ่งนะคะที่เพื่อนๆที่มีลักษณะแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะเอาไป เรียนรู้ได้นะคะเอาไปเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทาง มาอัปเดตเพื่อนๆรอบสุดท้ายจริงๆนะคะเพื่อนเพราะว่า อยากให้เพื่อนๆเห็นภาพรวมนะคะของ ที่นาแปลงนี้นะคะว่าหลังจากที่เราตัดไปได้นะคะ เกือบ3 อาทิตย์นะคะประมาณ20 วันนะคะ3 อาทิตย์กว่าๆนิดๆเนี่ยนะคะความเขียวชอุ่มนี่เกิดขึ้นให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะคะอันนี้ครูได้ทีมถ่ายภาพมุมสูงให้ดูนะคะ ว่า พอมีน้ำฟ้าน้ำฝนมาน้ำขังแล้วนะคะ ต่อจากนี้ก็สามารถที่จะหว่านปุ๋ยแล้วก็ เพิ่มผลผลิตได้เลยนะคะเพื่อน นะก็ถือว่าเป็น เคสตัวอย่างนะคะสำหรับ ที่นานะคะที่เป็น ที่ดอนนะคะที่ดอนแล้วก็มีการตัด หญ้าตัดใบข้าวนะคะ ได้ผลพอแบบได้ผลมากนะคะเพื่อนได้ผลมากนะคะ ดูนะคะความเขียวของข้าวนะหลังจากนี้นะคะก็คงจะมีการหว่านปุ๋ยนะเพื่อนหว่านปุ๋ยนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะเพื่อนเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ เป็นตัวอย่างหนึ่งได้ให้กับเพื่อนๆเลยนะคะว่าสำหรับเพื่อนๆที่มีที่นาที่เป็นลักษณะภูมิประเทศเหมือนกับนาแปลงนี้นะคะ ก็สามารถนำวิธีการนี้ไปใช้ได้เลยนะคะก็คือการตัดใบข้าวนะคะตัดใบข้าวแล้วก็มาอัปเดตก่อนและหลังให้กับเพื่อนๆดูว่าโอเคเลยนะคะเพื่อนแปลงนี้ก็มีน้ำก็ไม่มีปัญหานะคะ เขียวอย่างสวยงามนะคะ ส่วนแปลงที่อยู่ที่ดอนจริงๆนะคะ ก็ยังมีหญ้าแหละเพื่อนๆแน่นอนอยู่แล้วนะคะหญ้าอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีน้ำมาอีกนะคะ ก็หว่านปุ๋ยนะเพื่อนหว่านปุ๋ยข้าวก็จะแตกกอแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้นะก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาตัวหนึ่งได้เป็นอย่างดีนะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้าชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้กับครูทับทิมนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ